พี่ๆว่าไหนมาเข้ามาดูใหม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็อย่าลืม กดตามด้วยครับผมใจเป็นใจผมนะครับ
Airdrop incoming.
การกดไลค์กดแชร์กดติดตามของพี่ๆคนสำคัญต่อผมมากๆเลยครับผมแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจผมนะ ทั้งเป็นกำลังใจและสำคัญต่อผมมากๆก็ขอบคุณพี่ๆคนที่มากดไลค์กดแชร์กด support ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive.
ไปครับ